นี่ทีเดียวนะครับใหญ่ขนาดนี้ นี่ ขุดแบบนี้ได้เลยครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับแวกโบราณนะครับตีขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับผมรับคมให้2คมเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานได้เป็น10 ปีเลยนะครับไม้นะครับผมทำจากไม้ประดู่นะครับลวดลายไม้สวยงามอย่างดีนะครับผมลงแรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมกันมอดเจาะกิน ตัวนี้มามีเบอร์1กับเบอร์2ครับเบอร์1จะมีความยาวอยู่ที่13นิ้วนะครับส่วนเบอร์2นะครับมีความยาวที่16นิ้วนะครับผมตัวนี้ สารพัดประโยชน์นะครับตัวนี้มาเรามาชมประโยชน์ของเขากันเลยนะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แวกดายหญ้าของเราอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับสามารถขุดสับงัดแซะ ได้สบายเลยไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ขิงข่าตะไคร้นะครับมาเรามาดูหน่อไม้กันเลยนะครับแบบนี้นะครับผมดูครับผม อย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ ขุดแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายๆนะครับสะดวกมากนี่หน่อใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมสามารถขุดได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมขุดให้ดูนะครับ นี่ทีเดียวนะครับใหญ่ขนาดนี้ อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับเรามีอยู่2รุ่นนะครับมีรุ่นเบอร์1กับรุ่นเบอร์2นะครับผมรุ่นเบอร์1เราจะขายอยู่ที่290
ครับผม
บาทนะครับส่วนรุ่นเบอร์2นะครับผมตัวนี้จะด้ามใหญ่ยาวนะครับขายอยู่ที่ราคา350 บาทนะครับตัวนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถทักแชททัก inbox หรือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้าด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ